แกเป็นแค่เครื่องมือให้ฉันได้เฉิดฉายเท่านั้น แล้วไอ้จูเลียสมันก็ปล่อยม่านควันปกคลุมพระเอก แล้วพวกมันก็เคลื่อนที่ไปรอบๆพระเอก แต่ว่าถึงจะอยู่ในม่านควันพระเอกก็ยังจับสัมผัสของพวกมันได้ เสียงเคลื่อนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ คิดจะโอบล้อมสามคนสินะ แล้วทีนี้ก็มีน้ำแข็งพุ่งมาโจมตีพระเอกจากด้านหลัง แต่ว่าพระเอกก็ป้องกันได้ แล้วพระเอกก็พุ่งไปยังทิศทางที่โจมตีมา ก็มีน้ำแข็งอีกสองก้อนพุ่งมาใส่พระเอก แต่ว่าพระเอกก็หลบได้ หลังจากนั้นพระเอกก็กระโดดพุ่งตัวไปหาไอจูเลียส พอพระเอกใกล้เข้าถึงตัวมันมันก็ยิ้ม ก็มีน้ำแข็งลูกที่สี่พุ่งมาใส่พระเอก ก็โดนพระเอกเข้าไปเต็มๆ พระเอกก็พยายามมองหาว่าใครยิงมา ไอจูเลียสมันก็ตะโกนมา มัวทำอะไรอยู่ไอกระจอก พวกฉันยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ พอมันพูดจบพระเอกก็ต้องตะลึง คนทั้งสเตเดียมก็ตกใจ มีจูเลียสหลายคนครับ พอเห็นเวทนี้พระเอกก็รู้เลย ว่านี่คือเวทที่เขาคุ้นเคย ร่างแยกก็เดินเข้าหาพระเอก แล้วก็ระเบิดออกเป็นน้ำแข็งตึงพระเอกเอาไว้